พี่น้องมาเฮาได้เบิ่งเด้อ นี่ของจริงนี่ของแท้ จะเห็นดูดเขานะดูดเขาเก็บไว้ในอุ่งเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้ในอุ่งแล้วเพิ่นก็จะไป เอาไปตากเนาะ เพิ่น เกี่ยวเขาเนาะรถเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ม้วนม้วนแล้วก็ดูดเก็บไว้ด้านบน นะแล้วเพิ่นก็จะไปตาก ครับ
บ้านไปโน้น
อ๋อ
อันนี้มันลบ
อันนี้มันรก ต้องไปนู้นใช่ไหมฮะจะไปเกี่ยวอยู่ใช่ไหมตรงนู้น โอ้ยรถเกี่ยวข้าวไปน้องเอ๋ยนะนี่คนไทยคนไทยบ่าวแจ๊บมาแล้ว บ่าวแจ๊บเป็นยังไงเป็นยังไง
สวัสดีเพิ่นบ่สวัสดีเพิ่นบ่
เป็นยังไงบัดดีบัดดีขอไปแล้วนี่บ่าวแจ๊บจะได้เห็นแล้วเห็นมาเนี่ยนวัตกรรมคนไทยเห็นเนี่ย
สวัสดีเพิ่นบ่ โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดบ่าวแจ๊บ
สุดยอด
เกี่ยวเข่าได้เนี่ย
ไปหวัดดีเพิ่นก่อน
บ่ต้องใส่คนเกี่ยวได้เนี่ย รถเกี่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือของแท้นี่คือของจริง แสนสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะอย่างรวดเร็วนะฮะเฮ็ดนาปีละสามเทื่อพี่น้องเอ๋ยนะครับ ที่นี่สุพรรณบุรีนะฮะบ่าวโบก็ถือว่าได้มาเห็นนะฮะ ได้มาเห็นแล้วก็มากหลายพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหสุดอึ้งเนาะสุดอึ้งที่จริงแล้วประเทศไทยมันมีมาหลายสิบปีแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะแต่ว่าบ่าวโบก็วันนี้มีโอกาส ได้ถ่ายคลิปวิดีโอจักเทื่อมื้อนี้มีโอกาสก็ลองลงมาถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ก็นะอวดพี่อวดน้องเนาะอวด พี่น้องอยู่ทั้งบ้านมาได้เห็นรถเกี่ยวข้าวเดี๋ยวรอกันรอเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งแบบใกล้ๆจากทุ่งนี้เพิ่นว่าสิไปอีกทุ่งนึงนะพี่น้องหน้าสองไร่ว่าซั่นนะเอ๊ะถามเพิ่นว่าใส่เวลาเกี่ยวบ่ถึงชั่วโมงเนี่ย มาโถถ้าใส่คนเกี่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะมือนึงแล้วบ่หน้าทุ่งใหญ่ขนาดนี้ ผลผลิตของชาวบ้านพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือ ทรัพย์สมบัตินะฮะที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ลูกนะ โอ้โหสุดอึ้งเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเอ๋ย พวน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  บ่าวแจ๊บแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่บนเด้ มากแห้งเอ้าบ่าวบ่สิตามไปหารถไถไกลก่อนนะ เป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวโบเด้ที่เห็นไกลๆเห็นไกลๆเห็นใกล้ชิดเนาะ อันนี้คือห่วงเขาเด้ เอ้ยเขาเพิ่นสุกเหลืองเลยเด้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วรถไถนะโอ้ยไม่รถไถนะ รถเกี่ยวเขาพุ่นนะ อ่าดู สิ่งที่เห็นนี่พี่น้องเอ้ยนะสิ่งนี้อยากจะโชว์ให้ ท่านผู้ชมได้เห็นถึงคนไทยนะที่เพิ่นฮู้จัก คิดจักประดิษฐ์จักสร้างอันนี้ฝีมือคนไทยเนี่ย รถคนไทยเนาะพี่น้องฝีมือคนไทย เกี่ยวเองสร้างเอง โอ้ เป็นจังไหนเนี่ยเป็นจังไหน
สุดยอดสุดยอดบาโบแป๊บเดียวเนาะถ้าเป็นบ้านเฮานี่น่าจะใช้เวลา พอสมควรสิบคนแปะสิบคนเกี่ยวเนาะ
เขาสิว่าจะเป็นบ้าได้บ่แจ๊บมาเบิ่งรถเกี่ยวเขาเพิ่นมีหลายสิบปีแล้วเนี่ย
อุ้ย มันมีหลายสิบปีแล้วเฮาบ่เคยเห็นเอาบ้านบ่แจ๊บบ่เคยมีนะบ้านบ่แจ๊บเลยนี่บ่เคยมีนะ ที่เคยเห็นในวิดีโอกับเพิ่งจะเห็นปีที่แล้วนี่อยู่ประเทศลาวรู้สึกว่ามีบันสองคันเองนะ
อยู่ลาวบ่
แต่แขวงแขวงสวรรณเขตแขวงสวรรค์มีสองคัน
รถเกี่ยวเขานี่บ่
แม่นแม่น
บาวโบเคยเห็นคลิปวิดีโอหลายๆคนนะมาอัปเดตให้บ่าวแจ๊บ
แม่น
มื้อนี้ได้มาเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ยนะนี่
สุดยอด
รถเกี่ยวเขามิตซูบิชิได้บ่าวแจ๊บ
โอ้สุดยอด
จะเบิ่งกันลงลุยเลย
ว้าวพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะบ่ว่ามีแต่เอาเทคโนโลยีเนาะเกษตรกรเอาเทคโนโลยีมามานำใส่นะ
โอ
บ่ได้ใช้แรงค้นคือบ้านเฮานะ
น่าชื่นชมพี่น้องเอ้ยนะฮะ เพิ่นสิว่าเจ้าน่ะเป็นบ้าเพิ่นมีมาหลายสิบปีแล้วเพิ่งฮู้ติ
สุดยอด ด้วยความที่ นี่แหละคำว่าล้าสมัยกับล้ำสมัยมันแตกต่างกันมันเนี่ย
อีหยังบ่บ่บ่ของลำสมัยจังได
ล้าสมัยก็คือข่อยสิบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ ล้าสมัยถ้าล้ำสมัยก็แนวนี้เพิ่นฮู้มาแล้วเพิ่นจนแบบว่าอู้เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับเฮาเนี่ย ยังจริงๆบ่ฮู้สำหรับคนคนขับสินั่งหม้องใดตอนตอนแรกอะจนได้มาเห็นนี่เพิ่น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 เกี่ยวแบบใดนะเห็นบอกทุกคน
ได้เห็นกับผู้กับตาตามมาเบิ่งนะบ่าวแจ๊บเนาะเคยได้เบิ่งแต่ในคลิปวิดีโอคนอื่นเนี่ย
สุดยอด แม่นเฮาบ่ได้เห็นระบบการทำงานนะคือแบบว่าเฮาคิดว่าเพิ่น เกี่ยวนะเด้เป็นรถเป็นเกี่ยวได้มันคือคนเอามือจับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก็สิบอกก่อนเจ้าบ่มีความรู้เจ้าอย่าเฮ็ดคลิปเด้
คือด้วยด้วยด้วยต้องขออนุญาตในนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องความรู้นะบ่แจ๊บบ่มีแน่นอนเพราะว่าบ่แจ๊บทำคอนเทนต์เนาะบ่แจ๊บทำคอนเทนต์อาจจะ อัปเดตชีวิตของบ่แจ๊บในการไปหันไปนี่เนาะเบิ่งเหตุการณ์ต่างๆนะที่เกิดขึ้นและก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่บ่แจ๊บจะถ่ายคลิปวิดีโอถ้าเกิดคนหรือว่าเจ้าของที่อยู่จะขออนุญาตก่อนบางครั้งอาจจะไม่ได้บันทึกเสียงนั่นเขาในวิดีโอแต่บ่แจ๊บจะขออนุญาตเอ่ยคำขออนุญาตพี่จ๋าป้าจ๋าขออนุญาตนะครับเพิ่นอนุญาตแล้วเราถึงจะสามารถกดวิดีโอถ่ายเพิ่น
โอ
นะเพ้ราะฉะนั้นเราจะบ่สามารถถ่ายได้เลย
เอาโชว์ท่าดีใจนะเอาอย่าฝากก่อน มาจับโชว์ท่าใจนะอู้ สี่บอกก่อน
โอ้ทุกคนเบิ่ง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 ว้าว
อันนี้ตื่นเต้นอีหลีหรือตื่นเต้นอีเลน
ถ้าเป็นไปได้ถ้าบ่แจ๊บขับเป็นขออนุญาตมันก็ไปขับอย่าว่าแต่ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆเลยอ่ะ
ใส่เข้ามาเบาเล่าตะลึงเนาะ
ลองคิดดูนะว่าโบสมมติว่าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขามีรถแบบนี้สักคันหนึ่งป๊าดเสียแจ๊บโล
เสียจับมาเสียจับวันนี้เท่าแก่มาดูงานอย่างไรนะเท่าแก่มาเบิ่งงานเท่าแก่จีน <laughs> นี่เท่าแก่จีนมาเบิ่งงาน อ้าว เบาแจ๊บเบาแจ๊บมาเบิ่งใกล้ๆเบาแจ๊บ พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะนี่แหละประเทศไทยนี่แหละประเทศไทย ความล้ำสมัยนะพี่น้องเนาะบ่ต้องเกี่ยวให้เมื่อยนะฮะ เอาเวลาเกี่ยวเขาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าเนาะพี่น้องนอนตีพุงอยู่บ้านดีกว่า พูด โอ้โห ยอด เบาแจ๊บเบาแจ๊บมีคนนั่งเบาแจ๊บ
ฟังที่ที่ออกที่ที่แบบเป่าออกมาทางนี้เลยฟึบฟึบฟึบออกมาเลยเนาะ
ใส่เวลาเพียงแป๊บเดียวเลยเบาแจ๊บ
แม่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอดนะฮะขออนุญาตไปแล้วนะฮะลงมาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องมาเฮาได้เบิ่งเด้อ นี่ของจริงนี่ของแท้ พี่น้องเอ๋ยนะแป้นเออเติร์ดนะฮะเป็นร่องเป็นร่องของการ เดินรถไถเอ้ยรถเกี่ยวเข่าเนาะพี่น้องเนาะสะดวกสบาย บ่าวแจ๊บฝากบอกคนที่บ่เคยเห็นแน่
คือ คนที่บ่เคยเห็นก็เห็นไปเพราะว่าบ่าวแจ๊บเนาะบ่าวแจ๊บก็เห็นจริงๆแบบมื้อนี้ไหนมีแต่เบิ่งคนอื่นรีวิว เห็นแบบจริงๆมื้อนี้เพิ่นถอยมาแล้วเพิ่นถอยมาแล้วเห็นบ่แล้วแป๊บเดียวนี่เห็นบ่แล้วแหละบ่โบแป๊บเดียวตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
คนอื่นเขาเห็นเบิดแล้วไม่ได้เจ้าแหละเพิ่งเห็น
แม่นแม่นแม่นยอมรับเลยยอมรับ
แล้วสิบอกให้ผู้ใดเห็นจ้ะ
ก็บอกให้คนบ้านเฮาโอ้ยยังหลายคนคนลาวนั่น ยังหลายคนบ่ได้เห็นนั่นพ่อแม่ข่อยก็บ่เคยเห็นแน่นอนเลย
อีกอย่างก่อนนะ
พ่อแม่ข่อยก็บ่เคยเห็นแน่นอนรถ
ก็เลยถ่ายคลิปฝากพ่อแม่โอ
แม่นญาติพี่น้องหลายคนบ่เคยเห็นแน่นอน
้ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่นี่เอาเบิ่งไกลๆ บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บขึ้นมาบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ
ห้องหน้านี่ก็ยังเปียกนะยังเป็นโคลนอยู่นะแต่ว่ารถไม่ต้องห่วงเลยบ่ย่านเลยเปียกเลย เพราะว่า ตีนตะขาบไม่พ้นตีนตะขาบเนาะไปต่อยากเนาะ แล้วแล้วแล้วแป๊บเดียวแล้ว
อะ อะ แมน อำเภอศรีประจันตำบลบางยาง จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลบางยาง โอ้โหนะพี่น้องนะนี่คือความล้ำสมัยของประเทศไทยที่เพิ่นมีมาโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบาวโบบาวเล่าไปมุดในถ้ำอยู่ไซมาเนี่ยฮะถึงได้มาสัมผัสความจริงมื้อนี้ เคยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอเคยเห็นแต่ในทีวีนะฮะ มีการอัปเดตนะฮะมื้อนี้ ได้มาสัมผัสกับตาบ่มีไผตัวได้เห็นของจริงของแท้ โอ้โหอย่างรวดเร็วพี่น้องเอ้ยนะฮะ แป้นขนาดเลย เนี่ย คิดบ้างถ้าใส่คนเกี่ยวนี่จะ ใส่เวลาห่วยมือนึงแล้วอยู่บ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยนะควรเสาไฟฟ้าตัดกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยนะฮะ สะดวกสบายขนาดไหนเบิ่งเอาเบิ่งเอาประเทศไทย Thailand หลังจากที่เพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นก็จะมาพ่นเนาะ พ่นลงรถบรรทุกนะพี่น้องนะ พ่นลงรถบรรทุกแล้วก็จะเอาไปเก็บ เกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวเสร็จแล้วยังยาย อันนี้เกี่ยวเสร็จหรือยังครับ เกี่ยวเสร็จแล้ว อันนี้พ่นลงลงรถเอาไปตากเลยเอาอะไรครับ เอาไปขายเลยเข้าโรงงานเลยข้าวส่วนมากเลยไปทำอะไรกินครับ เอาไปทำอาหารพวกแปรรูป เห็นแล้วก็อยากจะถ่ายชื่นชอบ นี่เลยวิธีคน
ผมไม่มีบ้านผมมีแบบนี้
ใช่นะ
อันนี้เอาไปขายเลยครับหัวหน้าพี่เอาไปขายใช่ไหมฮะ หรือว่าเอาไปเขาเอาไปทำอะไรเอาไปทำอาหารสัตว์หรือว่าเอาไป
แล้วเป็นตรงนี้ครับก็ตาม
อ๋อลงสีข้าว
โอ้ โอ้ไปซื้อก่อน
นี่เลยหลังจากที่เกี่ยวเสร็จพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ เอามาพ่นลงรถแล้วก็เข้าลงสี ผมสงสัยนะฮะพี่ทำนาสามปีนี่ข้าวจะกินได้ไหมครับ
ฮะ
ข้าวสามสามปีทำนาดินจะเสียไหมข้าวจะกินได้ไหม
ใช่
อ๋อ เพราะว่าไม่ได้พักดินอย่างเงี้ย
เออผมก็พักอย่างนั้นเองต้องพักเลย
อ๋อ ดีใจมากบ้านผมไม่มี
จังหวัดไหน
ปากเซ คนลาว
ฮะ อ๋อ
คนลาว <laughs> มาเห็นแล้วก็แบบโอ้โหประเทศไทยมีรถเกี่ยวข้าว
อ๋ออยู่ปากเส
ปากเซ ก็บอก
ตอนตอนมาทำงานนี้อยู่สวรรณเขต
โอ้ยพนักเขต
เออ
มาเห็นแล้วบ้านผมบอมี่ครับผมก็เลยอยากจะแบบโอ้โหแบบชื่นชอบ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มียังไม่มีครับหรือว่าไม่มีแล้วก็จะทุบ ส่วนมีก็อาจจะไปฝั่งไทย ไปเกี่ยวเพราะว่าราคาแพงนะเนี่ย รถเนี่ย
ต้องล้านกว่า
สองล้านกว่า อันนี้กี่แรงดูไหมครับ
ห้ามร้อยกว่าเลย
สามร้อยกว่าแรง
เออ
มิตซูบิชิ อันนี้คนไทยทำหรือว่าทำเอง
ก็ได้ครับ
โอ้นี่ฟังจากพี่คนไทยทำเองฝีมือคนไทย
เออ
ฟังจากปากพี่นะฮะ สามร้อยแรงม้า โอ้โหคาดว่าเกี่ยวใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่ถึงสามสิบนาที รวดเร็วทันใจพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ชาวนาก็ดีใจเนาะได้ข้าว
แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแป๊บเดียว
โอ้ ถ้าเป็นบ้านหมอแจ๊บนี่แปลงขนาดนี้ก็ใช้เวลามาสักสามวันนะครับผม
ครับผม โอ้ไกลแล้วครับผมจะกลับแล้วเพราะว่าได้เห็นก็เป็นทางผ่าน นะ ขอบพระคุณพี่เลยที่ให้ความรู้นะฮะ นี่คือ รถเกี่ยวข้าวฝีมือคนไทย มิตซูบิชิสามร้อยแรง
ยอด โอ้ผมบอกไอ้ตัวนี้ระบบนี้ปั่นปั่นเอ้ยนี่มันปั่น บอกให้บอก
สามร้อยแรงม้า ไปกลับบ้าน
ครับ
ไป
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับกลับเลยครับ
ครับ